ิมหยังโมมีสิซอสใช่ไหมชิมตอนะก็ชิมต้องต้องกินกับข้าวเหนียวตอนพักก็ได้กวนตอนกี้กุ้งก้ละโตกิดนัดสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเอฟซีสุขุสุขคนเด้อมาพบปะกับสองบ่าวน้อยกับก้าวน้าพี่น้องหลังจาก ทางหายไปโดนเติบเนาะไ,ได้ลงคลิปพี่น้อง,องมืยเนี้ถือโอกาสได้เข้าไปในเมืองเนะาะถ้าได้ไปมเอนี้เข้าไปในเมืองก็ได้คิดอยากอันกุ้งพี่น้องเลยก็ได้พากันสื่อกุ้งสดมาพี่น้องกุ้งมาบเราจะามาตำกินคิดอยากขเข้าไปมึงเบ็ดนี่แหละเข้าไปในเมืองเนะาะยำมาเก็บบกักธ u วก่นนอนพี่น้องเลยงาม เกี่ยงไหมหนึ่งแม่ผัวใส่ชักซ้ำหมาขบพอลพเลยพอเลยเนาะแม่เกิดเป็นผัวสดใหม่จากสวนมือนี้พี่ดองเลยมือนี้มีแขกมาเหื่ออีกแล้วพี่น้องแทงจากว่าอีแม่กับอีพ่อมือนี้เพิ่นไปบัดเนาะพากันไปทำบุญแล้วก็ขากลับมา มีคนติดรดมานเนะสิมานอนอยู่เหือนพี่น้องเดี๋ยวอันก็คืออันลุงลุงบางนะลุงบางหน่อยเพิ่นก็พาแต่มาเล่าเพิ่นก็บ,บ,บกเคยมานอนแถวบ้านจักเกลือบเคยมานอนบ้านจนักเกืือนาะพี่น้องเมื่อนี้เพิ่นจะคือจึงได้เลย,ยกมานอนเนาะอยากว่านอนอยู่เหือนบางหน่อยเนาะก็อาจจะให้เพิ่นนอนอยู่ห้องไอซุกเลนะห้อ,หองกลางทิง ทั้งเขื่อนทั้งเทือกเขาน่าจะเมนสอกห้องไอซุปแถนนี่นอ้องมาเบิ่งกันหลายปีเนาะเพินพ่นบ่ได้มาเพิ่นมาเพิ่นก็บ่เคยมานอนอยู่เฮือนก็เขื่อนดีเพิ่งแบบมาสัมผัสบรรยากาศอยู่บ้านบ่มามาเบิง้งกัน ีใจแฮคนว่าบ่ดูอ๋อพี่น้องมาบ่งมาบ่งอันนี้ก็เม้นลุงบ้านหน่อยเนาะสบายดีลุงสบายดีทุกคนวาร์หลอกจ๊กจ๊กปีลมันเนาะลุงเคยมาหน้บ่้เจ๊กปีลกองพันเก่าสองพันเก่ มานอนเลยนอนยังดีเแยเน่นอนอยู่ห้องเบื้ออเนี่ยแบบแบบกันยังแบบอ่าบักขัตาพานอนกลางมุงนอนตุกสั้นนอนกลานตึกสั้นเนี่ยพี่น้องอันนี้ก็เป็นดุ่งบางเนาะฝนสีมานอนมาอยู่เดี๋ยวมาอยู่บ้านเนาะเรียนอยู่บ้านก็ข้าวเออจะไปจะได้มาหอนเจเจสีอยู่ไปหอนไปเนาะ แต่ว่าจะอยู่โดนยู่อยู่เล่าหน่อยแต่ว่ามาเดินมาเที่ยวเน่ยบุญธมีตีมีกาเถื่อมากกวยเรบนมแต่มีตีมนาะนอนเตียงนะคือว่ายะงนอ่ะนอนใส่นอนอยู่งนนอนยี่นอนคือกันว่ที่ฉุกเตียงเคยเคยนอนเตียงคนเดียวอยู่เนาะ เอาพัดองมาให้หน no ่อยเองบันย่าเปิดแอร์อยู่แต่ว่าเราบ้านเราเกี่ยวันอันนั้นน่าก็ใใจพัดดมคือเก่ายังนุ่มคืนมากมัดสีเอาเดี๋ยวพี่น้องไปป่ะจะเอาไปเกี่ยมยนีเห็ดตับมันนั้นะเนาะมาได้พร้อมไหมพี่น้องเอ้ยมาอันมาแล้วก็ไปตัดตองก่อนไปสีสวยเอาจะสวยนะข่อยจะไปตัดเองเอออันอันตัด แปบมีดใหม่เป็นยังันมาตัดตนสวยเอามีดใหม่เอออนยแดนดนจักยางไปตัดก็ได้ปห้าสิกิเออเออแมนีเอาท่านสตัดมากโอเคโอเคตามอันนั่นแล้วน่สันมานั่งก่อนมานั่งผิดสมกุ้งท่านตาเอาวซอยอันนี้ก่อนโอ้ยแกกุ้งทาลดเอาบะเอออันนี้สันเอามีด้วยตอเอาเนี้ยขูดมานด้ำเือันจะขักวะ อันนี้ขูดนะเอาไว้ใส่เนี่ยเสียบว่ะเสียบปาดทิ้งสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเถื่อนเนาะสวัเดี๋ยวบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแย่ๆเนาะแม่นคิดอยากอันกุ้งสดกุ้งสดบปได้กินเฮงเนี่ยจะบ่อปาญอันแซ่น้ำปลาเนาะแช่น้ำปลาก็เสียบด้วยกันจั๊กด้วกันเห็ดผลเป็นรู้อย่างนั้นกินบริสุทธิ์อันนั้น Okay. เข้าแก่ก็คือเราจะได้จิ้มซีฟูด้ดเนาะมาละท่ะามะครับมาทำอนี่ซะก่อนส่น้องนี่แหละไม่หนี้บรรยากาศยามแรงพอดีว่ามีแขกมานอนเถื่อนกับแม่นลูกบางนะไม่ก็อ,อยากมาพักผ่อนปกติเพิ่นก็อยู่บ้านบ้านเมียเนาะก็อยู่บ้านสะพายนี่แหละพี่น้องความไกลความไกลกับประมาณ3กมครัวกิโลเมตรเนีเ หางกันจากบาดมานนั้นไปบาดเนี่ยดุง่งนะเป็นเนาะอันนี้เพิ่นจะมานอนขัดคนขักดคนหางแหลงนะเคยไปการป่าอยู่บ่แท่นนี้เคยอยู่แท่ง <c oughs> มาหากินข้าวก้อยมามามาพี่ฮะ ในกะทินบ่มาพี่มาพี่เออเอามาหนึ่งจิตจิตกุ้งมาถากินเด้อเอาแนบะกะทินมานึ่งเด้อโอเคจะให้เชียนพักตอนพี่น้องเลยไัเดี๋ยวจะกลับมาหุงบะเซียนการมาหุงก็ข้ามเหรอข้าวเลยกลอบดีเนาะ คาราติลอมเอ้ยคารติล่อมคารติล่อมไอ,มอน,นั่นวยกินกินเนึงน่งหัีกร,รม่มนะที่มัน,นมีเนต่บของหงครับไอ้ตุมมามานะ่มหมาห่านนะแถวเสียมโบแม่คาราติล่อมเรองนี้แหละจว่ไ้อืมขัดนดู dăm bãi con bóc chúa lựa chúa bóc máy nó chuột hát chim anh dâm chạy gần nó à. Cái bớt bóc bớt bóc bớt bóc bớt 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 này bớt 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 nó. Ừ. <cười> <cười> แม่เเ้ดี๋ยวทำไรอะเกิกืก,กจกักินกาบเลยวองกาบมันก็เสียงเขียบพี่น้องเลยจักโมโหว่าไม่สี่ด้นี่กบ

โอ้ได้มากพี่เลยพี่เล็ดได้หนึ่งพี่น้องเลยอันนี้เลแบบตเนนมากะทินตำกรุงเิ็บรอโอ้ยยังอำดีว่าดีบเอาไปดวกก่อนยังเอ้ยดีเลยวันนีมันกำลังสดสดใหม่ๆกูซื้อหันหันตกในตลาดหันสดเออมันมันไข้กว่าหันอื่นอยู่แก้โดดแก้หัว ไอเส่ยกลกแล้วม่พกินหัวมันเอถอดใช่นี่แหละเอาไปถอดโตมันะไปถอดใช้รถดีแก้เลวก็เอาไปอันนั้นแก่แบบเอาเลยหัวมันนะอบมาเขาก็มากินเลยเลยเนาะเดี๋แล้วคอยตามันกรกแปบานตามันคลกแปดนมันนตัวมัน ร้านมีสองแบบเอาทีมนะก็นบรรยากาศี๋ยวให้สาวปีใหม่เป็นเซฟเนาะใส่น้ำตาลปี๊บจิ๊กน่อยตอนนี้ะตามใส่น้ำตาลปี๊บพี่น้องนี่บรรยากาศดีเนาะว่นทันได้ใส่แต่ว่าพี่น้องมันไม่ได้ดีเด็กได้ยินเสียงจุลุกจุลุกจุลุกนะมันจังอันนี้เนาะ อ,อมันต้องมันต้องคู่กันมัน,จ,นจังสไดงี้เลยจุกจุกเน้ออาแรงงานจุกจุกเลยไง,ยงเนาะของเจ้าเ<ป>นาะข่อยเนาผบสมมือข่อยนามันหน่อย <laughs> พอดีมือเจอ้าหน่อยเนาะ <laughs> เปียดกันไปนยังส,าสา <laughs> ักอ้าวสานอ้าวชิบหากับชิบสากระแดกสินเนาะ ต้มกุ้งนี่มันต้องแบบอยากรจัดจัดๆไหนได้เนาะโอ้โหนั่นซัำตรงจัดเขอบอกจะสีเห็ดเยี้ยง่างมากต้องใส่ก็จะสีตำสมแท้ <laughs> ยายาแ่คิดยากพี่น้องไงขิดยากตำกุง้งแล้วมันจัดซะได้องงันเข้าไปในเมืองมานี่ก็เลยซื้อมากินเอาปักซีเหรอ,อเห็นในคลิปมันนกก็เลยอยากไปปาดมือขอได้ <c oughs> ตอน40บาทมือเจ้ามันตกปันไอพ่อเอาเอาแนวละหน่อยก็ได้แค่พอดีแต่บอกัวซ้ำออหมากน้าอาบันี่หอมลวโอ้ยหนาบ่มีหนาว ต้องเป็นเปลือกเลยนะใช่นหมหมาก็จะมีควอมิเกลือเขาใช้ความเบม่อืม่หรอกนี่นากัยาจ้มนางเป็นัสีสันมันมีนานนะเหมือนกันน้เลหน่อาจจะมีน้ำไหลอืม มันยังมีหนามกอนเนาะกดมาสายพันเลยเล่เฟียกพุ่มพุ่มพี่น้องบายดี้อาบอว่าใส่อันนนัอีกเป็นยังไงบ้าใส่ออปปี้ใส่อีกดเลยใส่เปิดเทสเด้อเนาะขยันเออนั่นแหละเออใส่ลงไปแล้วเนาะโอ้ี่แม่แม่ยันเพิ่อนกินบ่ได้เลยมันได้กินกันกับเกลือก อาอน้ำมา่อนหุงลงก่อนดีอหุงลง่ใส่ละเดียพอแล้วพอดีใส่ไก็ค่อยๆนใส่เาแกเอ ok ken, Bond, ้าอยลเยวยสเนมันจะไม่มีนามจองรองเลเดี๋ยวองรัดไปหมดเอไปใส่ใส่เอี่แล้วรับสี่บูมง อ้กนงานั้โอ้โมนีเสี่งเสืยงไงเสืยงไว้กินกิอกปวยบะซื้อสีจางสีงทางอันนี้นี่ซอยบอกสซอยใส่ซอยใส่นะอเอาข้บเบ่งนี่งซะ ยังมามีกินต่อใช่ไมชิมตอนยังก็ชิมชิมต่อุ้ดตอนกุ้งัะตอนกขออนหญาตเลอดหน่อหวานน้ำปลาเนาะอันน้ำปลาใส่อีกกะนาวน้ำข่ายยังมะเล้วขายกะนาวล้วก็เพชรพร้อม ความเข้มความนัวเลยจ้ะนัวหันัวอยู่อยากจัใหญ่เนาะใส่ชุดอีกโอ้ยอยากจัญใส่ยูนิฟอรสมแล้วใส่ปลอกแขนเออนัวแล้วนะว่าพี่ใส่ปลอกแขนเฮ้ยปส่กระถินปกระถินเดี๋ยวโอ้ยใส่ได้เนี่ยน่ะอันอันเบิึงคอยยืมมีนะอ๋อใส่ดอกอันยุกใส่ดอกใส่ดอกปะ อันนีเาลุยหนาเออถาลุยหนามันก็ได้ลุยนาอัน้กิ่นะหน่อยนี่แหละนะใ่้่วงาบบกระดัเนาะแอนดบอมาพออะไรวะสิรักกินสามนเลยูราไม่อันไหน เอดเดนเรดนกนเด้อเราอยู่ที่ภาคกจักว่าแหละเดุน่ะเกอยเก้ยเซเซโบยมเฮ้ยนนที่นมานตะใช้เงินห้าพันี่ยมันเคยยังม่งนเเออเออพี่น้องมาดีเห็นมาอันกูแบบนะยับไปปุ๋ยกัะมาเด้อพี่น้องมน้อยิตมามาี่น บายดีเด้อเจะไปไสน์น้อยเด้น่าจบอสบายดีมามามพี่น้องสาหอบแล้วสามสี่หลอบแล้วมาพี่น้องบ้านนี้จะต้องกินกับขาวเนียวตอนพักก็ได้กว่ตอนกิกุ้งกุ้นละโตอื่นหมดนนับ กินสบายถาะเบิ้งเบิ้งเราบังคืนนี่แล้กินเอากินเอาเอาเอันเอาไปกับบอกกะน้มันคือตันใหญ่จตัวกุ่งเนาะแสบแสบเหมือนเลยปอดชันผิดปอดเัยบบปอดเฉ

มี่งล่ะแต่ว่าแต่ว่าดีวาตรงๆเห็นเขาจะจกินเหนนานในกินมันเนาะป้าเดอเดี๋ยวบ้นด้เหรออือคอยลืมอื่นเดี๋ยวบ้านเด้มาเด้อน้องข้าวเดี่ยวน้องเก็หงน้องเก็บน้ก็เร่งอะไรไม่รู้จ่อสหนเหหนไเบา

กินแบบนกแเส็นตัดัว้องเสียปิวนเท่ากันตัวโตกึ้นได้บ่สาวก้อยจ้ะบงเอาคำตัวโตไอ้เนาะบังคำตัวโตได้บอกแกเรื่องบาเหตุไปบังคลิปก่อนม่นเส็นั่งแล้เบังอดิแซบ เจ็บป่าวมันแจบนะแจบอยู่จบประดี๋ยนิปวดแจบหวานไม่เหออ้าอือปกะกินข้าวมังยาเข้ไปปพี่น้องเลย ขันสุดหนลยว่าเ็ดาดสดกนะเัาต้อนนะังเพิ่ไดตัาต้นกับบวดูนัดเนี่ยเม่อเพร่อเวามหนนว่ดูทนนัตััหนอยู่อนกไหมมันีนมันนี่ยนกไก่เกยกะเนาะมตัก อันเดยลยมัพียผ้ไดเอามือยุนี้อแซบสหงแมาพี่น้องเลยเห็นแล้วใจแซบอยู่ป่แซบอยู่แบบเผ็ดจัดดีขนาดเผ็ดจัดกัเนาะแซบอันนีจะบาดแบบแซบนี่งัวเลยแซบต้องพมนรพี่น้องเจมจิบพี่น้องไยแซบแซบแล้วขอโตกิน สมตำตามกันเนาะเยอะแยะพี่น้องเอ้ยมือนี้เข้ามมเฟรมันกับบัตรกันเนาะแมนแหตบรรยากาศพอดีข่อยคำลงแรงงอะละพี่น้องจันเดี๋ยวมานอนกับซิคอโตล่าไปก่อนเด้อพี่น้องเลยขอการคลิปนะบ๊ายบาย